แป๊บนึงนะ
ได้ครับ
อ่ะ นะคะวันนี้ แคมเปญ
อันนี้ก็รู้สึกสุดยอดมากเลยครับ ตอนที่ขึ้นไปข้างบนก็แอบมีเสียวนิดนึงนะครับผม
เหมือนกันนะ
ใช่ เกือบจะไปวิดพื้นข้างบนแล้วครับ แต่กลัวตกลงมา
ดีที่ลงมาข้างล่างแทน
ใช่ ก็อยากจะให้ฝากผลงานอะไรได้ไหม
ไม่ฝากเลยเหรอแล้วไปรีบล่ะ
เราผลงานเราเยอะเราแป๊บนึง
อ๋อ ได้ครับ
กับการเป็นพรีเซนเตอร์เอสครับ
ก็รู้สึกภูมิใจนะก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นพรีเซนเตอร์น้ำอัดลมตัวแรกของผมด้วย ปกติเราทำแต่ YouTube อะไรอย่างนี้เราก็จะ มีสินค้า product เข้ามาเรื่อยๆ แต่รอบนี้มันรู้สึกยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะ เป็นแบบว่าได้ทำทั้งคลิป YouTube แล้วก็ได้เป็นทั้งพรีเซนเตอร์ด้วยควบคู่กันไปเลยอะแล้วรู้สึกว่าผลงานที่เราจะปล่อยออกมาในอนาคตร่วมกับ S เนี่ยในบน YouTube ของผมผมก็รู้สึกว่าอยากจะทำมันให้เต็มที่ฮะรู้สึกว่ามันจะยิ่งใหญ่เข้ากับ การที่เราต้องเงยหน้านะผม
ต้องพร้อมเงยหน้าเลย
พร้อมเงยหน้าเลยครับ ก็อยากจะประกาศเลยก็อยากจะให้วัยรุ่น Gen Z นะเข้ามาร่วมกิจกรรมของผมมาเยอะบน YouTube และผมจะใช้พื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดเลยของสยามนะ ในการเล่นกิจกรรมใช่ครับ
ติดตามได้เลยมีความพิเศษแน่นอน
ติดตามได้เลยครับผมมีความพิเศษแน่นอน
เมื่อกี้เราเตรียมอยากจะฝากผลงานแสดงว่ามีอะไรอยากจะฝากประกาศหรือเปล่า
ก็อยากจะฝากผลงานนะ ก็เดี๋ยวเราจะปล่อยคลิป collab กับ S เร็วๆนี้นะผมทาง YouTube ช่องผม แล้วก็อยากจะชวนน้องๆที่เป็น Gen Z นะ เป็นเด็กรุ่นใหม่ไฟแรงนะ พร้อมที่จะเงยหน้าไปกับคลิปผมแล้วผมเข้ามาร่วม ลุ้นเงินรางวัลกัน 100 คนนะผมตรงนี้ที่สยามนะครับ
ตรงนี้ Gen Z หมดเลย
ใช่ Gen Z ตรงนี้หมดเลย ใครอยู่แถวนี้นี่มาได้เลยนะ มารวมกันเยอะๆนะ
แสดงว่าแคมเปญที่ทำกับเอสที่ถ่าย YouTube นี่เสร็จแล้วถ่ายเรียบร้อยแล้ว
ยังไม่ได้ถ่ายเลยครับผม
แต่ว่าเราวางแผนไว้แล้วว่าจะทำยังไง
วางแผนไว้เรียบร้อยแล้วครับ ใช่แล้วจะเป็นแคมเปญที่ใหญ่มากของ S เหมือนกันครับ
ยึดพื้นที่สยามเลยนะ
ใช่ครับผมปกติตรงนี้ใครเอากล้องเข้ามาถ่ายไม่ได้นะผม เพราะเป็นพื้นที่เขตห่วงห้าม แต่ว่า S เขาเล่นใหญ่จัดให้ผมเลยเขาจะปิดโซนตรงนี้ให้เราถ่ายได้เลย ตื่นเต้นมากจริงๆก็ไม่ได้ทำงานแบบชิ้นใหญ่ขนาดนี้มานาน
เราดูแบบว่าตื่นเต้นสำหรับการมาทำแคมเปญนี้ดูใช่ไหม
ใช่ครับผมมาสนุกด้วยครับผมปกติ เวลาคิดคอนเทนต์ YouTube อะไรเงี้ยเราก็จะคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวเราทำ YouTube ไปทำคลิปอย่างนี้อย่างนี้ แต่รอบนี้มาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย เราก็ต้องเล่นใหญ่กว่าเดิมนะผมมาเหนือเลย รอบนี้
งั้นฝากสไปร์ทกับเอสหน่อย
ก็ฝากติดตามนะผลงานนะผมของผมที่จะ on YouTube เร็วๆนี้นะผม collab กับ S นะครับเป็นกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่นะ แล้วก็น้องๆนะ ทางบ้านขอประกาศอีกรอบนะกัน100 คนนะที่เป็นเด็กวัยรุ่น Gen Z รุ่นใหม่นะ เป็นเด็กสยามนะผมมาร่วมกิจกรรมของผมได้นะ แล้วก็มีเงินรางวัลนะผมมาแจกมากมายเลย
ทำยังไงถึงได้เป็น100 คนนี้คะ
ขอแค่เป็นคุณเป็น Gen Z นะ แล้วก็ขอให้คุณนะกล้าแสดงออกนะผม แล้วก็ ที่สำคัญนะ ต้องดื่ม estCola ด้วย แล้วก็เงยหน้าไปกับเรานะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ได้ครับ ขอบคุณครับครับ
ครับผม
สไปครับตรงนี้นะคะหนึ่งสองสามครับถือเอสหน่อยครับ
อ่ะได้ครับ
โอเคครับเงยหน้าเงยหน้าเลยเออแก๊งเงยหน้าโอเคเลิศ
ภาษาอังกฤษนะคะ
ขอภาษา เอาอีกฝั่งโอเค โอเคครับสามสอง
อ่ะเสร็จแล้วขอตาค่ะตาด้วยครับโอเค เอาปกติก็ได้ลูก
ไปที่ไหนคะ สวัสดีค่ะ